ครับก็ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ เดือนสรเดชนะครับลุงเดือนนะครับจะพาไปดูวิธีการนะครับกำจัดคราบ ฝังแน่นคราบเชื้อราที่อยู่ตามขอบประตูตามขอบ บานประตูของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นที่เราแช่ของขายนี่นะครับตู้เย็นในร้านค้าหรือตู้เย็น ในบ้านที่เราใช้ปกตินะครับไปดูนะครับวิธีกำจัด คราบเป็นแบบไหนนะครับ ใช้วิธีไหนนะครับตามลุงเดือนไปเลยครับไปกันเลย ดูนะครับคราบดำๆ เต็มเลยนะครับ คือ เอาผ้าเช็ดแล้วก็ไม่ออกนะครับ เช็ดก็ปาดไปเฉยๆนะครับท่านดูนะครับเยอะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพามาทำความสะอาดนะครับใช้วิธีง่ายๆนะครับ แบบไม่ต้องใช้น้ำยาอย่างอื่นนะครับ มาดูนะครับวิธีทำของ เดือนสเลดจะทำให้ดูนะครับเยอะนะครับดูนะครับ เห็นไหมคราบดำๆเต็มเลยนะครับ ใช้ผ้าแห้งเช็ดก็ไม่ออกผ้าชุบน้ำเช็ดก็ไม่ออกครับ เราจะใช้พวกสไลด์หรือพวกน้ำยา พวกผงซักฟอกอะไรนี่ใช้นะครับ ก็เรามันเป็นตู้เย็นแช่ของขายนะครับ เราก็จะกลัวจะมีกลิ่นเข้าไปนะครับพอเราล้างเสร็จ กลิ่นแฟบกลิ่นสไลด์มันก็จะเข้าไปในตู้เย็นนะครับในของสินค้าที่เราแช่ขายแล้วก็จะมีกลิ่นนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็ เขาก็จะตำหนิเอาใช้วิธีง่ายๆนะครับใช้วิธีแบบผมใช้วิธีนี้นะครับ นี่ก็ประมาณสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับใช้ น้ำอัดลมนะครับยี่ห้อหนึ่งหรือนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเป็นน้ำอัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีให้ดูนะครับใช้วิธีนี้นะครับก็ได้ผลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับคราบดำๆนะครับติดแงกเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เราก็มาดูวิธีทำกันนะครับโอ้หนาวพี่น้อง ใช้ป๊อกกี้นะครับ เปิดออกมา แล้วก็ อัดลมนะครับน้ำอัดก๊าซยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ บริโภคได้นะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้บริโภคได้นะครับไม่เป็นไร ครับเพราะว่าถ้าเราใช้อันนี้เพราะว่า เราป้องกันนะครับซึมน้ำที่เราทำความสะอาดซึมเข้าไปใน ตู้เย็นนะครับ อันตรายเราต้องใช้อันนี้แน่นอนเทเข้าไปครับเทเข้าไปเลย นะครับ ก็ อันนี้ของเราไทยแล้วครับใส่ในป๊อกกี้ไปเลยนะเอาไว้ฉีดนะครับ มีขวดน้ำนะครับ อันนี้ ก็ดีอันนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ผ้าไว้เช็ดตามนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปสาธิตกันเลย อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นก็ ปิดสวิตช์ไฟเหมือนเดิมนะครับ ปิดสวิตช์ไฟก่อนโอเค แล้วก็ ใช้นี้นะครับใช้สเปรย์ ที่มี น้ำดำๆนะครับฉีดฉีดทั่วๆนะครับฉีดตามที่เป็นคราบเป็นอะไรนี่เราฉีดไปเลย อ่ะแล้วฉีดเนี่ยคราบอย่างเงี้ยครับฉีดเข้าไปเลย ก่อนฉีดกับหลังฉีดนะครับก่อนฉีดก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับอ่ะฉีดให้ทั่วๆเลย เยอะนะครับเนี่ย ฉีดมาไว้เฉยๆก็หลุดแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ คราบไหลลงมาแล้วนะครับ ไอ้คราบตัวเนี่ย เห็นไหมนี่คราบหลุดมาเลยนะครับ แค่หมักไว้นะครับหมักไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับ คราบหลุดมาแล้วนะครับเนี่ยคราบหลุดมาเลยเนี่ย นะครับคราบเดี๋ยวผมให้ดูคราบตรงนี้นะครับก่อนก่อนที่จะ ทำความสะอาดนะครับ คือ คือตรงนี้นะคือเราเอาน้ำ อัดลมยี่ห้อนี้เนี่ยยี่ห้อหนึ่งนะครับชโลมไปก่อนแล้วเราก็ เอาไปใส่ถ้วยนะครับใส่ถ้วยแล้วก็ชุบอีกทีหนึ่ง นะครับจะหลุดออกง่ายนะครับ โดยเฉพาะใช้น้ำเปล่าไม่ออกนะครับให้ดูนะครับผมจะถูตรงนี้ให้ดู นะครับ นี่ครับ เริ่มออกนะครับเห็นไหมจะเริ่มออกแล้วนะครับ จะจางๆลงนะครับ เห็นไหมออกแล้วนะครับออกง่ายนะครับ ถ้าเราใช้น้ำเปล่านะครับใช้น้ำ ไม่ไม่ออกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะดูตรงนี้ทีนึง ผมไม่ได้กดแรงนะครับคือว่าชโลมไว้แล้วเขาก็จะกัดออกนะครับฮะ นี่ ออกแล้วครับเห็นไหม นี่คราบที่หลุดออกมานะครับ นี่คราบที่หลุดออกมานะครับ ประหยัดแรงนะครับก็ จะใช้น้ำยาตัวอื่นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะซึมเข้าไปใน ตู้เย็นนะครับซึมเข้าไปในตู้เย็นแล้วก็บางทีก็จะเป็นอันตรายกับลูกค้าผู้บริโภค นะ เห็นไหมปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ถูนะครับยังไม่ได้ทำนะครับ นะครับตรงนี้ให้ดูนะครับ นะครับออกเห็นเห็นเลยนะครับเนี่ย คราบติดหนึบนะครับน้ำอัดลมเลย น้ำอัดลมที่เราบริโภคนี้นะครับ ชโลมใส่เข้าไป หลุดเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย เช็ดให้ดูถ้าเราทำความสะอาดแล้วเราก็ใช้น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าชุบผ้า เย่ เย่ ฝรั่งให้กำลังใจ <laughs> ออกนะครับ ออกไปแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะดูข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับดูตรงนี้นะครับ เป็นไว้แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จะจะหลุดง่ายนะครับเราไม่ต้องไปเปลืองเวลาเยอะนะครับ หลุดง่ายกว่าที่เราใช้น้ำเปล่านะครับ นะ ออกเป็นแผ่นๆเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ ลงทุนไม่กี่บาทครับน้ำอัดลมนะครับสิบบาทสิบสองบาทนะครับ ถูไปเลยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับ สิ่งของที่เราใช้อยู่นะครับ เสียงตู้เย็นอีกเครื่องหนึ่งดังอยู่นะครับ ต้องกราบประทานอภัย นี่นะครับ ดูมุมนี้นะครับ ตามซอกอย่างนี้นะครับถ้าเราถูเราลูดไม่ถึงนะครับจะหลุดออกง่ายนะครับเห็นไหม หลุดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เขาจะลอกจะหลุดเลยนะครับใช้น้ำเปล่าไม่หลุดนะครับ สกปรกมากครับพี่น้อง เป็นปิดเปิดนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยจะขาวนะครับเห็นไหม คราบดำๆที่เป็นอย่างนี้นะครับหลุดออกเลยนะครับเนี่ยอันนี้ลื่นแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมถูให้ดู ครับ จางแล้วนะครับ จุ่มน้ำอีก อ่า จะเป็นจางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ดำปิดปีเลยครับ โอเคเดี๋ยว ผมใช้ ทำเดี๋ยวหลังจากทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับ ว่าลูกค้าก็มาซื้อของด้วย อยู่ตรงนี้นะครับ หลุดออกมาแล้วนะ ตรงนี้สะอาดแล้วนะครับเราเริ่มขาวนะครับเนี่ย โอเค ขาวแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นไม่ยังไม่ได้ถูจะไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เนี่ยฝั่งนี้โดนนะครับ ทั้งหมดก็เทใหม่เลยนะครับ เรียบ ไปเป็นฟองด้วย โอ้ยคราบดำๆดูคราบดำๆ ครับคราบดำๆที่เป็นเป็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมถูให้ดู เขาจะหลุดง่ายกว่าเดิมนะครับประหยัดเวลา น้ำธรรมดาไม่ออกนะครับเคยเอามาลองแล้วนะครับ น้ำธรรมดาต้องใช้ที่หลัง หายไปเลยนะครับคราบที่ติดเหงียกเลยนะเอานิ้วขูดแทบจะไม่ออกนะครับ ถ้าไม่มีน้ำ ดำๆนี้กัดช่วยนะครับ เป็นตามซอกแบบนี้นะครับถ้า ฟองน้ำเอาไม่ออกนะครับอย่างเงี้ย ใช้แปรงสีฟันนะครับเล็กๆ นี่เอาแปรงมาใหม่เลยนะครับไม่ใช่แปรงเก่านะแปรงเก่าก็ได้ครับที่เราไม่ได้ใช้ แปรงใหม่เลยนะครับ ขูดตามซอกไปเลยนะครับซอกอย่างเงี้ย ออกนะครับเห็นไหม ตามร่องเล็กๆเนี่ยที่ฟองน้ำเข้าไม่ได้นะครับ ออกเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมออกเลยนะครับเกลี้ยง โอเคครับ ก็ หลังจาก ขาวแล้วนะครับทุกคน อันนี้เป็นตะเข็บที่เขาเชื่อมออกนะครับอันนี้ ก็ไหน คราบดำๆก็ หายไปเยอะนะครับเนี่ย เอานะครับขจัดคราบที่ฝังแน่นนะครับ คอประตูตู้เย็นของเรานะครับ อันนี้ยังยังไม่ได้ใช้น้ำเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับเราต้องใช้ผ้า ชุบน้ำใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ มาลูบไปชโลมนะครับล้างคราบน้ำอัดลมออกนะครับเห็นไหมจะขาวขึ้นนะครับเห็นไหม ทีนี้เราก็มาเอาน้ำนะครับ เอาผ้าจุ่มลงไปนะครับเดี๋ยวเอาน้ำ มาล้างคราบออกนะตอนนี้มันมีคราบอยู่นะครับคราบคราบน้ำอารมณ์ที่เราถูไป ไม่มีกล้องนะครับ ถูเลยนะครับน้ำ ถูไปก่อน ข้างล่าง ล้างออกทั้งหมดนะครับเมื่อกี้นะครับคราบดำๆเต็มเลยนะครับ นี้เรามาล้างออก ขาวไหมทุกคน ขจัดคราบเชื้อรา ทีนี้ ตามด้วยน้ำตามด้วย ผ้าแห้งนะครับ ประหยัดแรงเรานะครับไม่ต้องไปใช้สารเคมีไม่ต้องไปใช้ อะไรนะครับเพราะว่าเอาน้ำ อัดลมเนี่ยน้ำสีดำเนี่ย ชโลมไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอามาเช็ดเอาฟองน้ำมาเช็ดตาม จะหลุดเลยนะครับมันจะขาวขึ้น ดู ดูด้วยนะครับ หลังจากคราบน้ำดำที่ติดอยู่เยอะนะครับ ไม่มีนะครับมีเหลือนิดๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ แต่ก็ถือว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมให้ดูนะครับ ขาวแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับก็มีเคล็ดลับที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับหนึ่งขาวเลยนะครับ คราบหลุดหมดนะครับ มีจะมีอยู่จุดมันนี้เป็นสีถลอกนะ ใช้ได้นะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าคราบที่เป็นดำๆนะจะหลุดหมดเลยนะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเหมือนเดิม กด subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมี ของดีๆก็จะได้มาฝากมาแบ่งปันกันนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขาวเลยนะครับเนี่ยเหมือนได้ของใหม่มาเลย ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ